ไม่อยากซึมเศร้า ควรกินอะไร อาหารต้านซึมเศร้า กรุณากดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ โรคซึมเศร้า เป็นโรคที่เกิดขึ้นได้ทั้งวัยเด็ก วัยรุ่น และวัยผู้ใหญ่ องค์การอนามัยโลกได้พยากรณ์ไว้ว่า ในปี 2030 โรคซึมเศร้าจะเป็นโรคที่เป็นปัญหาด้านสาธารณสุขของทุกประเทศทั่วโลก และอาจส่งผลให้เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้ สาเหตุของการเป็นโรคซึมเศร้านั้นมีอยู่หลายสาเหตุ แต่อาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการและเหมาะสม สามารถต้านอาการซึมเศร้าได้ เรามาดูกันสิครับว่าจะมีอาหารอะไรบ้าง สาเหตุของการมีภาวะซึมเศร้า จากผลการวิจัยของนายแพทย์ดรู แรมซี่ วิทยาลัยแพทย์แห่งมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ที่เกี่ยวกับอาหารที่บริโภคนั้นมีดังนี้ การขาดสารอาหารบางอย่างเช่น วิตามิน B12 โฟเลต ธาตุเหล็ก ทำให้เกิดภาวะซึมเศร้า พลังงานต่ำ และมีจิตใจหม่นหมอง นอกจากความผิดปกติของสารเคมีในสมองแล้ว รูปแบบของการบริโภคอาหารเช่น การทานอาหารสไตล์ตะวันตก และอาหารแปรรูปบ่อยๆ เสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้า หากทานอาหารญี่ปุ่นหรืออาหารเมดิเตอร์เรเนียน จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคซึมเศร้าได้ 30-50% เลยนะครับ ผลการศึกษาวิจัยของต่างประเทศ เกี่ยวกับประเภทของอาหารที่สามารถลดอาการซึมเศร้านั้นมีดังนี้ การบริโภคผักผลไม้ ปลา และเมล็ดธัญพืชในปริมาณที่สูงขึ้น สามารถลดภาวะซึมเศร้าในผู้ใหญ่ได้ อาหารเมดิเตอร์เรเนียน อุดมไปด้วยอาหารจากพืชและปลาที่มีสีสัน สามารถลดความเสี่ยงของภาวะซึมเศร้าได้ถึง 30% การบริโภคอาหารที่มีไขมันอิ่มตัว คาร์โบไฮเดรต และอาหารแปรรูปในปริมาณที่สูงขึ้น ทำให้เด็กและวัยรุ่นมีสุขภาพจิตที่แย่ลง จากงานวิจัยพบว่า สารอาหารที่จำเป็น 12 ชนิด ต้านอาการซึมเศร้าได้คือ กรดไขมันโอเมก้า 3 เหล็ก แมกนีเซียม โพแทสเซียม ซิลิเนียม วิตามิน B หลายชนิดเช่น ไทอามีน โฟเลต B6 และ B12 วิตามิน A วิตามิน C และสังกะสี เนื้อสัตว์ที่มีสารต้านอาการซึมเศร้าสูงได้แก่ หอยนางรม หอยลาย หอยแมลงภู่ และปลาทะเลน้ำลึก ผักต่างๆที่มีสารต้านอาการซึมเศร้าสูง และสามารถวัดผลออกมาเป็นตัวเลขค่า Antidepressant Food Score หรือค่า AFS ได้แก่ Watercress หรือผักสลัดน้ำ มีค่าต้านอาการซึมเศร้า 127% Spinach หรือผักปวยเล้ง ที่ให้พลังงานแก่ป๊อปอาย มีค่าต้านอาการซึมเศร้า 97% หัวผักกาดหรือหัวผักเทอร์นิปส์ มีค่าต้านอาการซึมเศร้า 76-93% ผักสลัดเขียวผักสลัดแดง มีค่าต้านอาการซึมเศร้า 74-99% ผักสวิสชาร์ด มีค่าต้านอาการซึมเศร้า 90% สมุนไพรสดได้แก่ ผักชี โหระพา พาสลีย์ มีค่าต้านอาการซึมเศร้า 73-75% ผักคะน้าผักเคล มีค่าต้านอาการซึมเศร้า 48-62% ดอกกะหล่ำ มีค่าต้านอาการซึมเศร้า 41-42% บรอกโคลี มีค่าต้านอาการซึมเศร้า 41% และกะหล่ำดาว มีค่าต้านอาการซึมเศร้าอยู่ 35% นะครับ สำหรับในประเทศไทย นักโภชนาการและหัวหน้ากลุ่มงานโภชนาการประจำโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมา ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาหารที่ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าควรทาน เพื่อช่วยเสริมประสิทธิภาพการรักษาของแพทย์ให้ดีขึ้นมี 5 กลุ่มคือ กรดไขมันที่ดีต่อสุขภาพได้แก่ กรดไขมันโอเมก้า 3 มีส่วนช่วยลดอาการซึมเศร้า ซึ่งมีในเนื้อปลาต่างๆ เช่น ปลาซาดีน ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาทู ปลาช่อน ปลาดุก และปลาสวายเนื้อขาว เป็นต้น ไข่ไก่ มีกรดอะมิโนที่สำคัญ โดยเฉพาะทริปโตเฟน และไทโรซีน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการสร้างซีโรโทนิน ทำให้อารมณ์ดี และเปลี่ยนให้เป็นเมลาโทนิน ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น กล้วยชนิดต่างๆ มีแร่ธาตุโพแทสเซียม และมีสารทริปโตเฟน ช่วยให้ความดันโลหิตสู่ภาวะปกติ ลดการเกิดภาวะเครียดและวิตกกังวลได้ คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเช่น ข้าวกล้อง ลูกเดือย ข้าวโพด ถั่วเมล็ดแห้ง ช่วยสร้างสารซีโรโทนินในสมอง ทำให้ผ่อนคลายได้ เห็ดชนิดต่างๆ มีธาตุซีลีเนียมสูง ช่วยกระตุ้นฮอร์โมนแห่งความสุข ลดอารมณ์ขุ่นมัวลงได้นะครับ ส่วนเครื่องดื่ม2ชนิด เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรได้แก่ น้ำดอกอัญชัน ดอกอัญชัน มีสารแอนโทไซยานิน มีฤทธิ์กระตุ้นความจำ ช่วยผ่อนคลายความเครียด ลดความกังวล และช่วยให้นอนหลับสบาย น้ำลำไย มีกรดแลคติก ทำให้อารมณ์ดี ผ่อนคลาย และมีสารกาบา ช่วยผ่อนคลายความเครียด และช่วยนอนหลับได้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับ ส่วนอาหารที่ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าควรหลีกเลี่ยงนั้นมีดังนี้ อาหารหวานจัดมีน้ำตาลสูง ร่างกายจะดูดซึมได้เร็วกว่าปกติ ส่งผลให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ร่างกายเกิดภาวะเครียด จนอาจนำไปสู่อาการหดหู่ซึมเศร้าได้ อาหารประเภทไส้กรอกและถั่วปากอ้า มีสารไทรามีนสูง ซึ่งจะทำปฏิกิริยากับยารักษาโรคซึมเศร้าบางชนิดเช่น ยาเซเลจิลีน ทำให้ความดันสูงได้ ส่วนเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนสูงและน้ำตาลสูงได้แก่ ชา กาแฟ ทำให้นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย น้ำอัดลมที่มีสีดำ มักมีคาเฟอีนและน้ำตาลสูง มีงานวิจัยพบว่า ผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มที่มีสารให้ความหวานแทนน้ำตาล 4 กระป๋องหรือ 4 แก้วต่อวัน จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคซึมเศร้าได้มากกว่าคนปกติถึง 3 เท่า และ น้ำผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวบางชนิดเช่น น้ำส้ม น้ำเสาวรส และน้ำองุ่น อาจทำปฏิกิริยากับยารักษาโรคซึมเศร้า ทำให้ตัวยาไม่เกิดผลต่อการรักษานะครับ ดังนั้น การทานอาหารที่มีสารอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการและเหมาะสม จึงมีผลต่อการต้านภาวะซึมเศร้าได้ ผู้ที่มีความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้า จึงควรทานอาหารที่ช่วยต้านภาวะซึมเศร้า และหลีกเลี่ยงการทานอาหารที่นำไปสู่อาการหดหู่และซึมเศร้าได้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี ห่างไกลจากภาวะซึมเศร้ากันนะครับ กรุณากดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่องของเราต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ